เว็บพนันออนไลน์ ปัญหาแฝงที่ทุกทุ่มสังคมไทยกฎหมายจะตามไม่ทันเทคโนโลยีหรือเปล่า กรณี บิ๊กโจ๊ก ท้วงสอทหนึ่งยื่นคำร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมหลังถูกดำเนินคดีซ้ำเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ยังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดพลตำรวจตรีชัชปัณฑกานต์คล้ายคลึงรองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี บชสอท เผยให้ข้อมูลล่าสุดว่ากรณีนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียด โดยมีการประสานงานกับฝ่ายกฎหมายของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์อย่างใกล้ชิดเพื่อให้แน่ใจว่าการดำเนินการเป็นไปอย่างเที่ยงธรรมและโปร่งใส แต่ที่น่าสนใจคือกรณีนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องเฉพาะกับบุคคลเดียวแต่เป็นเหตุการณ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของเว็บพนันออนไลน์ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในประเทศไทยและนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนไม่ได้ตระหนัก พลตำรวจตรีชัชปัณฑกานต์ย้ำว่าการป้องกันเว็บพนันออนไลน์เป็นวาระสำคัญระดับชาติที่ต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นตำรวจประชาชนและแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วทำไมเรื่องนี้ยากจนเช่นนั้นเพราะเว็บพนันออนไลน์สามารถซ่อนตัวได้อย่างง่ายดายในโลกออนไลน์ที่มีขนาดใหญ่และซับซ้อนตำรวจไซเบอร์ได้รับรายงานการเปิดเว็บพนันออนไลน์จำนวนมากถึงหลายหมื่น ยู อาร์ แอล ต่อเดือนแม้จะสามารถปิดการเข้าถึงได้แต่การปิดจริงๆต้องพึ่งพาความร่วมมือจากแพลตฟอร์มและเครือข่ายออนไลน์ต่างๆแล้วคุณคิดยังไงกฎหมายของเราจะตามไม่ทันเทคโนโลยีหรือเปล่าหรือว่าเราต้องมีกฎระเบียบที่รัดกุมมากขึ้นเพื่อป้องกันเว็บพนันออนไลน์ อย่าลืมว่าเว็บพนันออนไลน์ไม่ได้เป็นเพียงปัญหาของกฎหมายแต่ยังเป็นปัญหาทางสังคมที่ส่งผลกระทบต่อครอบครัวและเยาวชนอีกด้วยขอให้ทุกคนร่วมติดตามกรณีนี้อย่างใกล้ชิดและร่วมมือกันเพื่อสร้างสังคมที่ปลอดภัยและโปร่งใสมากขึ้น